สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการคุยเฟื่องเรื่องดวงดาวครับรายการคุยเฟื่องเรื่องดวงดาว เป็นรายการที่จะนำเนื้อหาสาระความรู้ความเป็นไป การเคลื่อนตัวของดวงดาวและปรากฏการณ์บนท้องฟ้าครับ มาพูดคุยเล่าสู่กันฟังเป็นประจำ ทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลา 6:30 น.ถึง 7:30 น.ครับ1ชั่วโมงเต็มทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมช่องสุวรรณภูมิ วันนี้สุริยคติการวันที่ 26 กันยายน พุทธศักราช 2558 จันทรคติการตรงกับวันเสาร์ขึ้น 14 ค่ำ เดือน 10 ปีมะแม่สัปปตศก จุลศักราช 1377 ครับวันนี้ท่านอาจารย์ที่จะร่วมสนทนาด้วย มีอยู่สองท่านครับคืออาจารย์อนงค์นาถ ภูดิษฐาเลิศ ท่านเป็นอุปนายกของสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติแล้วก็อีกท่านหนึ่งอาจารย์กามลแสงวงศ์ท่านเป็นกรรมการและอาจารย์อยู่ในสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ก็พบกันตอนเช้านะฮะ
ค่ะ
ครับผม
ด้วยความยินดีอย่างยิ่งอาจารย์กามล
ครับ
นะนานๆจะมา
ค่ะ
นั่นแหละครับนานๆ
นะฮะเคยมาที่
<chuckles>
ครับเคยมาครับเคยมาตอนนั้นก็มาก็คุยเรื่องยูเรเนียนเหมือนกัน
นี่ไหมฮะ นะฮะ นานมาแล้วนะฮะ
ครับผมนานมากเลยครับประมาณ
หลายปีแล้วค่ะ หลายปี
นะฮะ
สัก3-4 ปีแล้วครับ
3-4 ปีนะคะอาจารย์ค่ะ
3-4ปีมาแสงเว้นวรรคนาน
ครับ
นะฮะปกติก็เว้นวรรคกัน5
<chuckles> ค่ะ
ปีนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ก็สมาคมเรามีอาจารย์เยอะมาก
มีอาจารย์เยอะก็
นะครับ ครับ
ค่ะ
ผลัดกันมา
ใช่ครับ
ค่ะ
นะฮะโอกาสหน้าคงมาได้บ่อยๆนะ
ค่ะ
ครับ
<laughs>
นะ ก่อนที่จะมาคุยกันถึงเรื่องปรากฏการณ์บนท้องฟ้านะฮะมาดูตำแหน่งดวงดาวบนท้องฟ้าก่อน
ค่ะ
นะเชิญอาจารย์อนงค์นาถเชิญ
ครับผม
ค่ะตำแหน่งดวงดาวบนท้องฟ้านะคะพระอาทิตย์สถิตราศีกัน8องศา39ลิบดานะคะเสวยเจโรแห่งฤกษ์ค่ะพระจันทร์สถิตราศีกุมนะคะ20องศา52ลิบดาเสวยเทวีแห่งฤกษ์ค่ะพระอังคารสถิตราศีสิงห์นะคะ7องศา0ลิบดาเสวยทลิทโทแห่งฤกษ์นะคะ พระพุธสถิตราศีสิงห์26องศา51ลิบดาเสวยโจโรแห่งฤกษ์และก็ได้ตำแหน่งราชาโชคจุลจักรขอโทษค่ะมหาจักรค่ะ พระพฤหัสบดีสถิตราศีสิงห์นะคะ17องศา19ลิบดาเสวยมหัทโนแห่งฤกษ์ค่ะพระศุกร์สถิตราศีสิงห์0องศา52ลิบดาเสวยทลิโทแห่งฤกษ์นะคะ พระเสาร์สถิตราศีพิจิก3องศา12ลิบดา เสวยเพชฌฆาตแห่งฤกษ์ได้ตำแหน่งราชาโชค อุจจาภิมุขและจุลจักรค่ะ พระราหูสถิตราศีกัน 5 องศา 55 ลิบดา เสวยเจโรแห่งฤกษ์ค่ะ พระเกศสถิตราศีตุล 9 องศา 49 ลิบดา เสวยเทวีแห่งฤกษ์ค่ะ พระมฤตยูสถิตราศีมีน 29 องศา 44 ลิบดา เสวยสมโนแห่งฤกษ์ค่ะอาจารย์
ครับก็ครบทุกองค์นะฮะ
ค่ะ
นะครับดวงดาวตอนนี้ไปชุมนุมกันอยู่ตรงราศีสิงห์
ราศีสิงห์ใช่ค่ะ
อ่า
เยอะ
อาจารย์เยอะ
ครับผม
นะฮะมีอยู่ทั้งหมดรู้สึกจะเป็น 4 องค์
ค่ะ 1 2 4 องค์ค่ะอาจารย์
4 องค์ก็มีพระอังคารพระพุธพระ
อืม
พระพุธพระหัสพระศุกร์ใช่ค่ะ
พฤหัสพระศุกร์ นะฮะถ้าใน คนไทยเราก็บอกว่ามันมีทั้ง3 4 5 6นะฮะ
ซาสีงูรักแล้ว
อืมครับ
แต่ถ้าคนจีนก็เรียกอะไรนะ
<laughs> ซาสี
ซาสี่
โง่รัก
โง่
โง่ลักอันนี้เป็นจีน
ค่ะ
อืม
แท้ๆเลยใช่ไหม
เป็น ใช่จีนแท้ค่ะอาจารย์ค่ะ
<laughs>
ซาสี่โง่ลัก
ค่ะ
ฝรั่งเขาว่าไง
โอ้โห ฝรั่งอ่า
three
ฝรั่งก็บอกว่า three
three
อ๋
four
อ
four five six
<laughs> สี่
ครับ 3 4 5 6 เหรอครับ
นะฮะ
ครับ
ค่ะ
แต่เวลาที่ดาวมากองรวมกันที่ราศีสิงห์เยอะขนาดนี้เนี่ยมันน่าจะมีผลอะไรบ้างไหมครับ
นะครับ ดามไปอยู่กันไง
ครับ
นะไปอยู่ที่อื่นมีตั้งเยอะตั้งแยะ
นั่นน่ะสิครับ
อ่าฮะ
นะราศีมันมีตั้ง 12ราศีอะ
ครับ
ค่ะ
นะฮะไม่ไปอยู่
นั่นน่ะสิครับมานับอยู่รวมกัน
นะเกิดไปกระจกอยู่ตรงราศีสิงห์เสีย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
4องค์
อบอุ่นไงคะ
เหลืออีก6องค์กระจัดกระจาย
ค่ะ
นะฮะ นะครับแต่วันนี้
ครับ
นะฮะ เราก็มองตรงราศีกันกับรา
มีนใช่ไหม
ศีมีน
ค่ะใช่
ครับผม
นะฮะ
ค่ะ
ครับ
ไปดูตรงราศีกันราศีกันมีใคร มีดวงอาทิตย์ฮะ
ราศีกัน พระอาทิตย์กับพระราหูค่ะ
อาทิตย์วันนี้อยู่ที่8องศากับ39ลิบดา
ค่ะใช่ค่ะ
อ่าใช่ครับ
นะฮะ ส่วนพระราหูเนี่ยอยู่ตรง5 องศา
5 องศา 55 ลิบดา
อืม
55ลิบดาเพราะนั้นห่างกันแค่3องศาเห็นไหม
ค่ะ ค่ะ
อืมครับ
นะฮะ นะครับราหูไทยราหูฝรั่งเหมือนกัน
ใช่ครับ
อาทิตย์ไทยกับอาทิตย์ฝรั่งก็คงจะเหมือนกัน
ค่ะ
<laughs> ร้อนเหมือนกัน
นะฮะ
ครับ
ส่วนพระจันทร์
ค่ะ
นะวันนี้พระจันทร์อยู่ราศี
ราศีกุมค่ะ
อยู่ราศีกุม นะฮะพระจันทร์ก็ต้องเดินไปข้างหน้าถูกไหม
ครับเดี๋ยวก็
ค่ะ
นะฮะใช้คำว่าโคจร
เข้าราศีมีนละ ครับ
นะพระจันทร์หนึ่งราศีใช้เวลาเท่าไหร่
หนึ่งราศีก็ประมาณ2 วันประมาณนี้นะครับวันครึ่งประมาณเนี้ยครับ
วันครึ่งค่ะ
ครับวันครึ่งครับ
นะ 2วันครึ่ง
ครับ
ค่ะ
ประมาณนี้
นะฮะ2วันครึ่งคือ60ชั่วโมง
ครับ
ค่ะ
นะพระจันทร์โคจร1องศาในใช้เวลา2ชั่วโมง
ค่ะ
ครับ
นะฮะแต่2ชั่วโมงผมขับรถช้านะ
<laughs>
เนี่ยสู้พระจันทร์ไม่ได้
อืม
พระจันทร์โคจรเร็ว
ครับ
อาจารย์ดวงหน้าขับรถเร็วไหม
เออแล้วแต่อารมณ์ค่ะ
นะฮะ
<laughs>
แสดงว่าโคจรวิปริตบ่อย
วิปริตค่ะ
แล้วแต่อารมณ์
ค่ะ
นะฮะ ตอนนี้พระจันทร์อยู่ราศีกุม
อ่า
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นอีกวันไหนพระจันทร์จะยกเข้าสู่ราศี
ใช่ครับ
มีน
มีนก็บอกว่าพรุ่งนี้
28 พรุ่งนี้เหรอ
อ๋อ
นะฮะ
ครับ
พรุ่งนี้วันที่ 27 นะฮะ
27
ครับ
พระจันทร์จะโคจรเข้าราศีมีน15 องศาเวลา 15:26 น.
ค่ะช่วงค่ะ
เนี่ยเข้าราศีมีนแล้วต้องเป็นยังไง
ค่ะ
นะฮะ ต้องไปเล็งกับใครอ่ะ
ฮะ
ก็ต้องเล็งกับอาทิตย์
เล็งกับ
อ่าครับ
อาทิตย์และพระ
พระอาทิตย์
ครับ
ราหู
และเกิดพระราหูอยู่ตรงนั้น
ค่ะ
ใช่ครับ
นะฮะอาทิตย์กับราหูมีองศาใกล้กันมาก
ค่ะ
นะฮะ นะครับแล้วก็จะไปเล็งกันสนิทนะฮะทำมุม180องศากันนะฮะ เต็มที่เนี่ยในวันที่28นะฮะ
ค่ะ
อืม
28 กันยายน 2558 นะฮะแต่จะเห็นว่าวันพระวันขึ้น15ค่ำเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นะฮะตรงกับวันที่27คือวันพรุ่งนี้
ค่ะ
นะฮะเพราะนั้นวันพระเนี่ยพระจันทร์อาจจะไม่เพ็ญจริงใช่ไหม
อืมใช่ครับ
นะฮะพระจันทร์จะไปเพ็ญจริงวันที่28นะฮะ จุดจันทร์เพ็ญเนี่ยอยู่ที่ 9:18 น.ตรงราศีมีน
ค่ะ
อ่าครับผมใช่ครับ
นะฮะ จุดที่พระจันทร์เล็งกับพระอาทิตย์นะฮะ
ค่ะ
ครับ
นะครับ แล้วก็เกิดไปสัมพันธ์กับราหู
ค่ะ
นะฮะ ส่วนเกศสยาม นะฮะเกศสยามอยู่ตรงราศีตุลไม่ใช่อยู่ประตูน้ำนะฮะ
อ่า
ค่ะ
ครับ
เนี่ยเกศสยามอยู่ตรงราศีตุล
ครับย้ายมา
ค่ะ
นะฮะ
อยู่นี่ละ
พระเกศของไทยอ่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ส่วนเกศสากลอยู่ที่ไหนอ่ะ เนี่ยอยู่ตรงราศีมีน
ครับ
นะฮะมีองศาเท่ากับราหูเห็นไหม
อืม อืมค่ะ
นะฮะเมื่อราหูอยู่5องศา49ลิบดาเกศสากลก็จะอยู่ตรงนั้นไง
ครับ
อืมค่ะ
นะฮะและจุดพระจันทร์เพ็ญเนี่ยเกิดไปอยู่ตรง10องศา
อืม
นะมันใกล้กับจุดเกศสากล
ครับ
นะฮะอยู่ในองศาที่จะเกิดอุปราคาได้
อืมค่ะ
นะฮะและมันใกล้กันมาก
ใช่ครับ
ห่างกันประมาณไม่กี่องศา3องศาก็เกิดเป็น จันทรุปราคา
จันทรุปราคาค่ะเกิดคราด
นะฮะ นะครับและเป็นจันทรุปราคาชนิด เต็มดวง
เต็มดวง
ครับ
นะก็เป็นเรื่องที่น่าคิดไงเพราะปรากฏการณ์เช่นนี้มันเคยเกิด
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
อืม
มันเคยเกิดแล้วก็เกิดผู้นำของประเทศเรา
ค่ะ
ในประเทศเราคือสยามประเทศเนี่ย
ครับผม
นะฮะเกิดต้องเดินทางไป
อืม
นะและไปประชุม ครั้งสำคัญที่ UN
ค่ะ
นะฮะสหประชาชาติเนี่ยที่นิวยอร์ก
ค่ะ ค่ะ
นะฮะแต่มันก็เคยมีเรื่องแบบนี้
ค่ะ
เกิดขึ้นและก็เป็นที่ฮือฮาถกเถียงกัน
ค่ะ
ในวงการโหราศาสตร์
ค่ะ
นะฮะ จำปี 2549 ได้ไหม
จำได้ค่ะ
ใกล้ๆเกิดคลาดเหมือนกัน
ค่ะ
นะฮะท่านอดีตนายกทักษิณชินวัตร
ค่ะ
ครับผม
นะฮะ เดือนกันยาเหมือนกัน
ค่ะ
นะเมื่อปี
อืม
49 อดีตล่วงมาแล้วกี่ปี 9 ปี
9 ปีครับ
ค่ะ
9 ปีนี่คืออะไรอาจารย์
9 ปี
9 ปีคือครึ่งวัฏฏะของราหู
9ปีมันเป็น อ่า
อ๋อค่ะ
ครับใช่ครับ
นะฮะ ตอนคุณทักษิณไปเนี่ยราหูอยู่ราศีมีน
อืมค่ะ
อืม
นะฮะจำดวงคุณทักษิณได้ไหม นะฮะ อดีตนายกทักษิณเนี่ยลัคนาอยู่ราศีกัน
ค่ะ
ปลายราศีกัน
อืม ครับ
นะฮะและมีราหู กำเนิดอยู่ตรงราศีมีน
ค่ะ ค่ะ
อืม
นะฮะ ซึ่งโหร ก็บอกว่าเป็นพินทุบาท
ค่ะ
ที่บอกว่าเสาเพ่งเล็งรักแล้วอสุรา
ค่ะใช่ค่ะ
ภูมิเมนัสดาว่าไว้จันทร์เป็น11แก่
รัก
ราหูเล่าอาภัพอัปภาคให้โทษแท้ประเหินหิน
ครับ
ค่ะ
เขาบอกว่าเป็นดวงแตกใช่ไหมครับ
นะฮะ ดวงเดิม
อ่าครับ
ค่ะ
ดวงเดิม ดวงเดิมนี่เป็นพินทุบาท
ครับ
แล้วปรากฏว่าในปี49อ่ะราหูจรไง เนี่ยเข้าราศีมีน
ครับ
นะฮะ
ทับราหูเดิม
ใช่
อืม
ทับราหูเดิม เล็งลัคนา
เล็งลัคนา
อืมครับ
ก็เป็นการแตกซ้ำสองไง
อ๋อค่ะ
อืม
นะแตกในดวงเดิมแล้วก็แตกในดวงจร
ค่ะ
ได้เวลาพอดีราหูทับราหูเสาร์ทับอาทิตย์ทับจันทร์ทับพุธ
อืมค่ะ
ตรงราศี กรกฎนะก็เป็นที่ฮือฮาถกเถียงกันระหว่างโหร
ค่ะ
นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งโหรพม่า
อืม
กับโหรไทย
ครับ
นะฮะโหรพม่าก็ ชี้ทางแก้เคล็ดให้กับอดีตนายกรัฐมนตรี
อ่าครับ
บอกว่าอดีตนายกเนี่ยควรที่จะแก้เคล็ดโดยการเดินทางไกล
อ่าอย่าอยู่เมืองไทยใช่ครับตอนนั้น
นะฮะ นะฮะ นะครับเพราะตอนนั้นมันเกิดอุปราคา
ค่ะ
เหมือนกัน นะฮะในปีโน้นนะฮะปีที่ราหูอยู่ตรงราศีมีน
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
นะเกิดอุปราคาเหมือนกัน นะฮะ ก็แนะอดีตนายกบอกว่าให้แก้เคล็ดโดยวิธีเดินทางไกลคือเปลี่ยนสถานที่
ค่ะ
นะฮะแต่โหรไทยบอกว่าห้ามเดิน
อืมค่ะ
นะโหรไทยอาจจะนั่งอยู่แต่แถวนี้แหละ
อ่า
ครับ ห้ามเดิน
ค่ะ
บอกว่าถ้าเดินทางไกลแล้วมันจะมีปัญหา
อ่าครับ
โดยยกหลักทางโหราศาสตร์ขึ้นมา
ค่ะ
อธิบายสองหลักนะฮะ
ครับ
เพื่อความรู้ทางโหราศาสตร์ก็แล้วกัน
ครับหลักที่หนึ่ง
หลักที่หนึ่งก็คือราหูเล็งลัคนาแล้วก็ทับราหูเดิม
ค่ะ
แล้วก็ท่องคัมภีร์ให้ฟังด้วย ว่าราหูและราหู ปะทะกัน
ค่ะ
และกันกล
ค่ะ
นั้นห้ามจรหน
ค่ะ
บรเทศจะอันตราย
อืม
สินทรัพย์จะร่อยริน ทิพดินจะหมองหมาย โทษตนจะมัดกายและจะเกิดพระเพลิงการ
ค่ะ
ศัตรูจะแกล้งกล่าว พจน์คือพจนะนะ
ครับผม
ล่อและลวงผลาญพยาธิใหญ่จะประหาร บ่มีญาติจะมวยหมอน
ค่ะ
แต่ท่านทักษิณท่านก็ต้องเดินทาง นะฮะตามภาระหน้าที่นั่นแหละ
ค่ะ
นะฮะ แล้วคัมภีร์จักรทีปนีนี่ถูกทุกอย่างเลยเห็นไหม
แล้วข้อ2นะครับอาจารย์
นะฮะข้อสองนี่อุบไว้ก่อนตอนนี้
โอ้โหครับ
ครับ นะว่าข้อแรกเนี่ยโหเนี่ยคัมภีร์โบราณเนี่ยนะ
ครับข้อ มันครบหมดเลยนะบอกครบหมดเลย
เนี่ยไปต่างประเทศแล้วอันตรายสินทรัพย์จะล่อยลินเห็นไหมไป
ครับ ครับ อ่า ครับยึด
ค่ะ
ปั๊บมีปัญหายึด
เลย
ค่ะ
ครับ
ทรัพย์กันอุตลุดอะไรเนี่ย
ค่ะ
มีคดีนะฮะ เกิดปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองเลยนะเยอะแยะเลยไปยาวเลย เนี่ย ป่านนี้ยังมีปัญหาอยู่เลยเห็นไหม
ใช่ค่ะ
แปลว่าโหรไทยเราเนี่ย
9 ปีมาแล้ว
นะครับครับ
ค่ะ
นะฮะอันนี้คือข้อที่หนึ่ง
ค่ะ
นะอาจารย์จะฟังข้อที่สองไหม
แหมก็อยากฟังอาจารย์เล่นพูดแล้วอุบเอาไว้ขยักไว้อย่างเงี้ย
ครับ ครับ นะ
นะครับมันก็คัน
ข้อที่สองเนี่ยฮะ
ครับ
มันเป็นเรื่องของคัมภีร์ทักษา
ค่ะ
อืม
กับคัมภีร์จักรทีปนีผสมผสาน
ค่ะ
นะฮะคือท่านทักษิณเนี่ยท่านเกิด วันอังคาร
ค่ะ
นะตอนนั้นท่านอายุ นะฮะ รู้สึกจะ60กว่าๆนี่แหละนะฮะ แล้ว ปรากฏว่าพอนับไปนับมานะ ทักษาจรเนี่ย
ค่ะ
นะฮะเสาเป็นกาลกินี
อืม
นะมันก็เข้าหลักที่ว่า นะฮะ เรื่องคาดเคราะห์ฮะ คาดราศีที่เรียกว่านระโสโร
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เพราะลัคนาท่านอยู่ในราศีหญิงสาวใช่ไหม
ค่ะ
อืม
ราศีกันเป็นราศีมนุษย์
ครับราศีกัน ครับ
นะฮะดาวที่ต้องคาดคือ นะฮะพระเสาร์และในขณะนั้นเนี่ยเสาจรอยู่ราศีกรกฎนะฮะ
พระเสาร์ ค่ะ
อืม
ทับจุดตั้งรับสำคัญอยู่3จุด
ค่ะ
นะฮะก็คือจุดพระอาทิตย์ จุดพระจันทร์ แล้วก็จุดพระพุธ
โอ้
ค่ะ
นะฮะ กาลกินีจรทับพุธพระพุธเป็นใคร พุธเป็นตนุรักษ์
ครับ
ดาวประจำตัว
อืม
นะฮะทับพระอาทิตย์พระอาทิตย์เป็นใคร ตำแหน่งชื่อเสียง
ตำแหน่งชื่อเสียง
ครับ
เกียรติยศ
ค่ะ
ไปทับพระจันทร์อีก
ครับ
เนี่ยเพราะนั้นเนี่ยพอประกอบหลักนะฮะ
ค่ะ
โหรไทยก็พยากรณ์ด้วยความมั่นใจอะ
ค่ะ
นะฮะว่ามันต้องเกิดปัญหา
อืม
นะและก็เกิดปัญหาจริงๆนะฮะป่านนี้ยังไม่ได้กลับบ้านเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะ ส่วนท่านประยุทธ์ดวงคนละดวงนะ
อ่า
ค่ะ
อ่าครับ
ฮะแต่เดินทางไปทำหน้าที่
ค่ะ
นะฮะไปทำหน้าที่ที่ UN
ครับ
สถานที่เดียวกันครับ
อืม
<chuckles>
เนี่ยเป็นนายกประเทศไทย
ครับ
ค่ะ
สยามประเทศ
ค่ะ
เหมือนกันแต่ต่างวาระกันเท่านั้น
เหมือนกัน ครับ
ค่ะ
เอง
และจังหวะก็เป็นจังหวะ
ค่ะ
จังหวะเดือนกันยาเหมือนกันด้วย
ครับ กันยาครับ
ค่ะ
ครับ
นะฮะแต่หวังว่าคงจะไม่เป็นเช่นอย่างคุณทักษิณเนี่ย
อ่าครับ
ค่ะ
นะฮะเพราะว่าคนละดวง
ดวงเดิม
นะฮะแต่ยังไงก็แล้วแต่เราจะมาคุยเนี่ย
ต่างกัน ค่ะ
นะฮะเรามาคุยกันเรื่องเนื้อหาสาระ นะเรื่องของ ความรู้ทางโหราศาสตร์
ค่ะ
นะเรื่องของดวงดาว นะฮะ ว่าตอนนี้พระจันทร์อยู่ราศี อยู่ราศีกุม
กุมอยู่ค่ะ
ครับ
นะฮะอีก พรุ่งนี้ก็
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้
จะเข้าราศีมีน
ค่ะ
ครับผม
มะรืนนี้ก็จะเกิดอุปราคา
ค่ะ
นะเป็นช่วงเวลาที่ นายกรัฐมนตรีประเทศไทยเนี่ย
นายกยังอยู่ที่ UN
ค่ะ
นะต้องไปประชุมที่ UN พอดี แล้วเราลองมาติดตามอุปราคา
ค่ะ
นะว่ามันเป็นยังไงมั่งนะฮะ อุปราคาคืออะไรก่อน อาจารย์
ครับอุปราคาก็คือคลาดนะครับก็คือ
ค่ะ
จังหวะที่ดวงอาทิตย์หรือไม่ก็ดวงจันทร์ที่ถูกบังด้วยเงาของโลก ครับผมหรือเงาของดวงจันทร์นะครับ
ก็แล้วแต่
จะเป็น แล้วแต่ครับผม
นะฮะ
ครับทำให้เกิดเป็นจุดดำหรือปิดเป็นมืดไปเลยครับผม
ครับ นะฮะเพราะฉะนั้นก็บอกว่าดวงดาวมันบังกันแล้วกัน
ครับ
ดวงใช่
นะทำให้อาจารย์นงนาถมองไม่เห็น
อ่าครับ
นะฮะใส่แว่นแล้วบางที
<laughs> ใส่
มองไม่เห็นว่ามันบังหมด <laughs> ครับ
อ่า
นะสมัยก่อนคนตกใจนะ
ถ้าเป็นสุริยคราสใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ตกใจ
ค่ะ
นะไม่ว่าสุริยคราสหรือจันทรคราสแหละ
คนจะกลัว
แถวบ้านผมนี่
เพราะไม่รู้ว่ามันยังไงเนี่ย
ยิงปืนตีปิ๊บ ครับ
ใช่ค่ะ
นะอยู่ๆดวงอาทิตย์มืดมิด
ค่ะ
นะฮะดวงอาทิตย์หายไปไหน
ค่ะ
ถ้าดวงอาทิตย์หายจะทำยังไง
ก็ต้องตีปิ๊บยิงปืน
เอากระมังมาตี
ไม่
ทำให้ตก
ถ้าหายเนี่ยต้องไปสน.
อ๋อ
อ๋อ
ครับ หายต้องไปแจ้งความ
อืม
โทรแจ้งความ
นะ ดวงอาทิตย์หายตกใจ
ครับ
ดวงจันทร์หายก็ตกใจ
ใช่ครับ
เนี่ยต้องตีปี๊บตีกะละมังตีต้นไม้
ค่ะ กะละมังค่ะ
ต้องไปเคาะต้นไม้ครับ
ค่ะ
ตีโน่นตีนี่นะฮะ
ค่ะ
นะฮะ อย่ายกไปตีจันทบุรีก็แล้วกัน
โอ้โห
นะ
<laughs>
ครับแล้วนะฮะไอ้ปรากฏการณ์บนท้องฟ้าในครั้งนี้นะฮะ
ครับ
จะส่งผลอย่างไรนะฮะเดี๋ยวเรามาพักสักครู่ฮะติดตามชมในช่วงหน้าครับ
ค่ะ